สวัสดีครับสวัสดีเป็นยังไงบ้างวันนี้เราลงงานที่โกนหนวดจนได้ดีไก็ดีนใ,นใจครับํำว่าโกนหนวดจนได้ดีมีอยู่จริงมันได้ดียังไงแล้วก็เ่คือผม,มเป็นคนใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายไม่เข้าจนลูกค้าเข้าผมก็ตกใจเอ๊ะแฟนๆเราจนว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกนหนวดเข้าก็วิแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริง อาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้างคือว่าเราโรรกนหัวแล้วเราแบบมีทาแอะไรนมีนะผมมองเอ,อาจจะใช่มัง้งไม่รู้ครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมัง้งก็เลยคุทำท่าแบบว่าโกนหแบไว่านี่อยู่นะ ال ตอนโกนผมก็โกนตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยก็แปลกใจหนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้อะไรประมาณ3วันเฉลี่ยครับ คือ <c oughs> ถ้าเกิดออกอีเป็นต้องโกนอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้าเพราะว่าเขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงเลยต้องโกน,งน,นไปา้าเลยว่าต้องไปไหน้างานยม,มันก็มีบางมีบางครั้งที่ลืมบ้างทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะเดบบางทีเป็นที่โกนคิ้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่เกลี้ยงอ,ะอ่ะสู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่า ใช่ใช่คือคือก่อนหน้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอนี้ลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศสามวันมันก็ขึ้นแล้ว่ก็ต้องใช้แล้วผมใช้ที่โกนแบบอย่างเงี้ยไม่เก่งก็เนี่ยได้ที่โกนหนวดไฟฟ้าเราเป็นยังไงบ้างดีกว่าจำลเราไหคดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องนี้คือรุ่นแรกที่ใช้ก็ใช้ของฟิลิปอันนั้นพ่อให้เป็นของขวัญคือเมื่อน่าจะเกือบ10ปีอ่ะ ตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ไม่กันน้ํากับกันน้ําตัวใหม่เป็นกันน้ำเนะแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ํามาทําเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนอ่ะสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายโกนหนวดสิวชอบขึ้นนะใช่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวลาไม่บานผิวก็ไม่ทลายผิวใช่ใช่ใช่อนนี้ก็มีกเพื่อเ่นเกมเล่นเกมกับแฟนๆทีไรก็ดู ปั่น่วนเลยแล้วก็สนุกก็เรียนจอยเหมือนเหมือนเหมือนได้เล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่าผมก็เทคแฟนเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรี้ยก็ผมไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อนฟิวทเ่ันิวเพื่อนนะใช่ไม่มีใครอยากใกล้ผมนะจากที่ดูดูไม่มีใครอยากใกล้เท่าไหร่ ขอบคุณครับต่เอเนี่ยงฝากครับฝากสิริพันธแล้วฝากนะครับแล้วผมก็ตอนนี้ฟิลิปส์เขาก็เปิดตัวที่โกนหนวดใหมก่ก็ฝากไปได้ครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชายจริงจริงหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็พอเป็นใบมีดแต่มันก็จะทําให้เป็นตออะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัดแล้วก็มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบสมมุติว่าเราจะอาบน้ําแปรงฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโกนหนวดอ่ะมันจะเป็นสามขั้นตอนละคือต,ตอนในขั้นตอนโกนหนวดมันเร็วมากผมเองไม่เกินหนึ่งนาที สเสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกด้วยจริงผมว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับผมว่าดีใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟน,ดไ,น,แฟนได้หมดเลยหรือขายต่อก็ได้แฟ <c oughs> <c oughs> นก็คงไปขายต่ออยู่วะจริงผมอยากคนที่เรารัจากจัดประมาณหนึ่งเลยยากเลยสำหรับผมนี่เหมือนพูดว่าไง ไม่ถนัดต้องจับจีระกคำคือผมนะไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วคือหลายคนในทีมกาถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยหรออะไรเงี้ยคือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่านก็จะผ่านแบบเพลงคัน n t r อะไรเงี้ยเพลงคาร์บอยมันก็จะเป็นลูกทุ่งของต่างชาติมั้งแต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนจีระกคำเลยว่าคำนี้ออกเสียงยังไงเพี้ยนเสียงยังไงอะไรเงี้ยคือจีระกคำเลยยากยากมาก เป็นดอกกทำไมต้องเป็นีมค่คอนเร์ม,มันได้แบบแรงการใจมันได้จากเลเลยะผมไม่รู้ <laughs> รไม่ห <laughs> รอกคิด <laughs> ว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วแล้วมันมีหลายทีมแล้วครับลูกคู่ยังไม่เคยทำมั้งก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆกันก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่ได้ลองทำเพราะว่ามันลูกคุ่ทางคอนเสิร์ตจร,จริงๆแล้วก็ยังไม่เคยใคร ลองทำเลยมั้งก็คงจะแปลกใหม่ก็ไปดูได้ครับถ้าเราไม่ถนัดในเพลงก็ฟัแล้วเวลาเราเลือกเพลงขอเราจะเลือกทักเพลงจากอะไรเลือกเพลงที่ทีมช่วยเลือกมาเลยจริงๆทีมเป็นคนช่วยเลือกครับแล้วก็มีที่เราพอผ่านหูบ้างอะไรเงี้ยก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่แมทแมทแหละเคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพอค้าแม่ค้าจะเปิด เคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยินก็เลยได้ใช้เพลงของบ้าง่้น,นอ์เลยต้องแบต้องม่แ,แต่ว่าประมาณ90%ผมไม่รู้จักไม่เคยทีรรรอ,อไ,ได้ประมาณพา,พ,าพาร์ท้ปพาร์ทร้องอย่างเดียวครับน่าจะประมาณ80ซได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือพาร์ททำโชว์แต่ละคนซึ่งผมทาพิกพี่วอผ่าข่า แล้วลูกทุ่งมันต้องมันขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็แต่คิดว่าทันงานใช่แล้วต้องมีโชซ่ว่ามีเกมฑ์บอกว่าเลือกเกมมาจัดอะไรยังไงครัเพราะว่าเราเป็นทีมลูกทุ่งเลยเลือกเกมมาจากความเป็นครับแมสแมสในหมู่ลูกทุง่งก็ก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขาเขามีชื่อบ้างนะแต่เขาก็ก็รับงานเราแลก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับมีแบบ่คอยได้ไหม พี่วอลสปอยไปแล้วจริงแล้วมันเป็นแฟนบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วลอะไรมั้งผมไม่ม,ม,มีบางคนที่ติดต่อไปแล้วแบบไม่ได้เนี่ยเออไม่ไมไไมชัวร์เลยครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยหรือว่าเขาดูจากอีพีนี้แล้วของมอนเสริมทึงว่ามันสนุกขนาดมันแค่ไหนเขาเลยอยากมาแบบร่วมใจก,ก็เขาเขาอาจจะว่างอยู่พอดี ไม่ถึงแยกกันใช่ไหมครับมันยากหมดอยู่แล้วเนี่ยผมพูดจริงคืออย่างลูกทุ่งอ่ะมันจะมีสำเนียงของเขาอะครับแบบลูกทุ่งภาคเหนือลูกทุ่งภาคอีสานลูกทุ่งภาคใต้แต่ละคนเขาก็ออประมาณนั้นฮะแล้วเราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกันอีกบางเพลงเป็นเพลงชอยเงี้ยมันรวมอยู่ที่เนี่ย มันรวมอยู่ที่นี่หมายถึงว่าลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์ร้องช่อยเหมือนสวดมนต์อ่ะอนะนะอะไรเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยายากสุดที่เรา้องมาแล้วภาคที่ไม่ใช่ภาคกลางอ่ะยังเหนือผมยังอ่ะพอคุ้นเคยอยู่บ้างแต่ยากยากยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยแเราแบบเพลงแล้วกันอโชว์อาจจะไม่ไม่รู้สปอยไปเยอะแล้วนะเนี่ยไปรอดูแล้วกันครับใายบัตร บัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมเซื้อได้อยู่ก็ซิปอีเวนต์บังครับใช่ซื้อบัตรได้ทางนี่เลยออฟฟิเชียลประกาศไปแล้วทางซิปอีเวนต์นะครับบัตรยังพอเหลืออยู่สามารถไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่าคือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานด่แล้วอะไรก็คุ้มยังหาได้อยู่ครับผมอ,อ,อ,อ่ะ ยังครับต้องต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก่อนครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มผมไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอนไหนคือทีมเขียนบทแล้ครับมผมคิดว่าเขา,าน่าจะเวิร์กอยู่แต่ว่าพอตัวเราเราแบ่งชัดเจนครับคือทําที่มันใกล้เต็มที่ก่อนคือถ้าเกิดแบ่งคิดหลายเรื่องลยมันเครียดแล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ย<ม>ก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบก็พัก พักไม่น่าหรอกเราก็ต้องลุยกันต่อแหละขออนุญาตไป่อนเลนะเห็นว่าวงม,มีอะไรนะวนยยงไทยใช่ครับใช่ใช่ใชเป็นแบบว่าน่ารักมากเลยนะม,มันโดนตัวต่อภาษกันกับอะไรนะมีความเป็นด้อมเราแล้วกันคือด้อมเราตั้งหมูยอไก่ยออะไรเงี้ยแต่พี่วอลเขาเขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินอนะเขาเขาเขาได้ทำงานออกแบบด้วยเขาก็ก็เหมือนได้เป็นเป็นดาราด้วยทำงานออกแบบด้วยก็คงชื่นชอบ แล้วก็ถ้าที่ผมจําได้เหมือนบงนี้คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อนเป็นแนวปืนๆแต่ว่าผลิตไม่ทันเพราะว่นี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานานก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้ซึ่งเกาแปลกใหม่จริงๆไม่เคยเห็นบงข้าแปลกใหม่นะเพรามันเป็นปืนใช่ข้อนี้คือแปลกข้อเสียอาจจะอาจจะอาจจะเทอทะไปถึงในภาพเราไปเราไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลี ม,ม,มันก็อาจจะเธอท้าแต่ว่าโดยรวมแล้วยูเซอร์เฟรนี่นีดหนึ่งครับมันก็จะไม่อันตรายกับเราอยู่มันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสีอ๋อแล้วก็ในงาน,น <laughs> ปืนฉีดคนะรับนน <laughs> ผมมาหลังๆครับมาในขั้นตอนแบบออกความเห็นเรื่องสีอะไรเงี้ยก็ต, <laughs> ตอนแรกมี8ปดเสีอ่ะแต่สุดท้ายต้องขคมาหนึ่งสีเพราะว่าทำของหลายๆ SKU มันขายยาก บอกว่าก็หนึ่งอันเดียวเลยแล้วก็ก็ขายไปแต่อยากให้ทุกคนมีนะเพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้เหมือนแสงมันจะลิงกันอะโชว์ทำแสงกันในปืนก็จะลิงก์อย่างนั้นอ่าเป็นบงนี่ไม่เหมือนบงทำไมก็รู้สึกว่ามันคือได้ได้ได้ล้ำลึกดิผมว่าได้ดีไซน์อะงานเหมือนงานดีไซน์อะเห็นแล้วเนี่ยเอา จิ Rip ๊กี Again, right ๊ามาอยู่นะเดี๋ยวหยิบให้ดูไหมมีงไหมล่ะเอามมไหมมหนนยแล้วเอามาสิเรจะเป็นการอันบ็อกแน่ไก่อนาไงมยอและไก่ยอค่ะเออใส่ช้ได้อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรอสือไอสือ อยคนส่งทุงอนนเรอนเมัน่ไ,นไ,นไม่จริงครับผมไม่เคยเห็นเสือ,อไหนที่สวยขนาดนี้มาก,ก่อนเ,ออเสือส่วนมากเราจะเห็นหลายสีออไม่รู้แก่ไม่เป็นอ่ะแต่ว่าข้างในมีอปดเงือ่อเขามัดงเ,ออองมเงินอะไรไม่รู้อะ IP เต็ปืนแต่กะไรเปืนแกยาก แก่หน่อนะเแล้วพี่แก่ืนนะพี่แกไฟอพี่แปนเ็นปืนนี่ก็สีสวยสีสวยเน่ารานนอนี่แล้วเวลาเราแบบกแก่ชูไาด้เกได้เกได้เก๋เก๋ไดกดเไเ ผมไม่ได้มาขายเสื้อเราไม่ได้ขายเราอพอผม<ๆ>ผมเมื่อยผมก็จะกางเนะี่ยผมกม็นั่งเ,เราจะนั่งร้องเพลงบนเลยทีเลยนะคือมัน,ม,นมันเป็นประโยชน์ได้เวลาใครไปบางแสนไหมอะไรเงี้ยเราเราไม่ต้องไป ต่อได้ครัเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเมื่อยนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อยะก็เลยแอบตอนนี้ต่อได้ละไม่มีสองสีด้วยมีเสียงด้วยไหมเสียงเสียงไม่เสียง ครับก็ปากได้ก็ปากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเหลืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะผมก็ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยคือเสือผมรู้สึกว่าสวยงามมากซื้อนั่งที่บ้านได้เอ,นนไดเอาโคงอามาอาซิมคุณยายอะไรเงี้ยได้หมดเลยอันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ไปใช้ได้บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ยไม่ธรรมาดาฝากด้วยครับ ผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับแต่คิดว่าไม่ไม่ทันปีนี้แหละไม่น่าไม่น่าทันราอาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอกัลครับตามประสบการณ์ปีรับเพลงมีครับอาจจะมีอาจจะมีรอติดตามครับขอบคุณครับ

ไม <amendment> oh, <yeah. S 1> ่ไหมมันมันเป็นฮอปเป็นฮอป